ยังมีความไม่แน่นอนนะคะ ดังนั้นเนี่ยหลาย ๆ คนก็จะกังวลนะคะว่าเอ๊ะจะมีการเลื่อนงานหรือเปล่านะคะ สวัสดีค่ะ พี่เมนี่ MC พลังบวกนะคะ วันนี้ก็อยู่ในช่วง 1 นาทีกับพี่เมนี่ MC พลังบวกนั่นเองนะคะ วันนี้มาตอบคำถามกันอีกแล้วนะคะ ยังมีคำถามเด็ด ๆ ที่หลาย ๆ คนนะคะ ตอนนี้ต้องบอกว่าอาจจะเป็นกระแสแล้วก็ฮิตเลยทีเดียวนะคะ นั่นก็คือว่ามีคนสอบถามมาว่า ป้ายชื่อพวกของชำร่วยต่างๆนะคะ ถ้าเราไม่ใส่วันที่ได้ไหมคะ กลัวจะได้เลื่อนวันนะคะจริงๆแล้วคำถามแบบนี้เนี่ยก็มีหลายคนนะคะ แอบกระซิบหลังไมค์มาถามพี่เมนี่อยู่เป็นระยะเลย เพราะว่าช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยยังมีความไม่แน่นอนนะคะ ดังนั้นเนี่ยหลาย ๆ คนก็จะกังวลนะคะว่าเอ๊ะจะมีการเลื่อนงานหรือเปล่านะคะ ซึ่งพี่เมนี่จะขอตอบแบบง่าย ๆ เลยแล้วกันนะคะ ของชำร่วยเนี่ยจริง ๆ แล้วไม่จำเป็นต้องใส่วันที่ก็ได้นะคะ กรณีที่ของชำร่วยเนี่ยเราใส่เป็นวันที่เอาไว้เนี่ยก็เนื่องจากว่าเราต้องการจะให้แขกนะคะ เก็บไว้เป็นที่ระลึกแล้วก็จำได้ด้วยว่าของที่ระลึกชิ้นนี้นะคะ เป็นของที่ระลึกที่มาจากงานแต่งงานของเรา และจัดขึ้นในวันที่เท่าไหร่นะคะ ที่สำคัญเนี่ยก็จะเป็นการเตือนความจำให้กับเจ้าบ่าวและเจ้าสาวรวมถึงคนที่เก็บของที่ระลึกแบบนี้ด้วยนั่นเอง แต่ในปัจจุบันนะคะเทรนด์ที่ให้ของที่ระลึกเนี่ยได้เปลี่ยนไปมากพอสมควรเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ของที่ระลึกเนี่ยก็จะเน้นประโยชน์ใช้สอยแล้วก็การใช้งานจริงนะคะ หลาย ๆ คนน่าจะเห็นเยอะ ๆ เลยก็คือตอนนี้ก็จะเริ่มเป็นพวกถุงผ้าต่างๆ ถูกต้องไหม เพราะว่าเดี๋ยวนี้ไปที่ไหนนะคะ แม้กระทั่งร้านสะดวกซื้อก็จะไม่ค่อยได้ให้ถุงพลาสติกกับเราแล้วนะคะ ดังนั้นเวลาที่แขกเนี่ยรับของชำร่วยไปเขาก็จะแกะใช้เลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยไอตัววันที่อาจจะไม่จำเป็นนะคะ เพราะว่าตัวสติกเกอร์หรือตัว tag ที่เราเนี่ยทำออกมา ก็จะถูกฉีกออกหรือถูกดึงออกหลังจากที่แขกได้รับของชำร่วย แล้วก็จะนำไปใช้ประโยชน์ต่อนะคะ ถ้าให้พี่เมนี่นะคะตอบคำถามก็คือว่าเพื่อให้สะดวกนะคะ ทั้งในเรื่องของการเลื่อนวันนะคะ ทั้งในเรื่องของต้นทุนนะคะต่างๆ ในการจัดงานไม่ต้องลงวันที่ลงไปใน tag ของชำร่วย ก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ ง่ายๆแบบนี้นั่นเองนะคะ มาทำเรื่องงานแต่งงานให้เป็นเรื่องง่ายแล้วก็สนุกสำหรับเรากันดีกว่านะคะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะแล้วก็กดสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะคะ เอาไว้พี่เมนี่นะคะ ลงคลิปเมื่อไหร่ก็จะได้เตือนความจำให้ทุกๆคนได้เข้ามาอัปเดต ข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ